Pick a card อี พี นี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดอยู่ทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ นะครับ เลือกตัวเลขที่ชอบนะครับ แล้วไปฟังคำทำนายกันได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังมีความสุข บางคนอาจจะโสด บางคนอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะครับ มีความสุขมากกว่านะครับ สำหรับไพ่ใบแรกนะครับ คำตอบของคนที่เลือกไพ่ใบที่สองก็คือแปดถ้วยนะครับ บางคนอาจจะ หันหลังให้กับความรักก็ได้นะครับ เลิกสนใจเกี่ยวกับเรื่องของของความรัก หรือไม่ก็เคยผิดหวังเคยเสียใจกับเรื่องอดีตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไม่อยากจะกลับ ไป ยึดติดกับอดีตนะครับที่ผ่านมานะครับ หรือบางคนมีคู่ก็ได้ครับ แต่ว่าอยู่แยกแยกจากกันก็ได้นะครับ ต่างคนต่างอยู่ นะครับ สำหรับใบที่สามนะครับ ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วย คนนี้น่าจะมีเสน่ห์นะครับ มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้ามาจีบเยอะก็ได้นะครับ ต่อไปใบที่สี่ ได้สองถ้วยนะครับ คุณกำลังแบบได้เจอคนที่ถูกใจ หรือได้เริ่มต้นคบหาดูใจกับ คนรักอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับ คนที่ได้ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ เอ้ย ไพ่ใบที่ห้าครับ หนึ่งถ้วยนะครับ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ จากคนรักนะครับ หรือได้เริ่มต้นกับ สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้นะครับ คนที่เลือกไพ่ใบที่หกนะครับ ขึ้นหก เอ่อ ขึ้นห้าถ้วย ห้าถ้วยนะครับ ห้าถ้วย ตอนนี้คุณกำลังเสียใจ เศร้าใจ ผิดหวัง อกหัก รักคุดอยู่ก็ได้นะครับ รักไม่สมหวังนะครับ ต่อไปใบที่เจ็ด นะครับ คุณได้สามถ้วยนะครับ คนกองนี้น่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มีการเฉลิมฉลอง มีการปาร์ตี้สังสรรค์อยู่ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีเพื่อนเยอะก็ได้นะครับ ตีได้หลายความหมายนะครับ หรือว่าเป็นคนชอบสนุกสนานเฮฮา มีเพื่อนเยอะ ได้รับข่าวดีก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรัก อาจจะเป็นความรักเกี่ยวกับเพื่อนก็ได้ครับ ต่อไปใบที่แปดนะครับ ใบที่แปด คุณได้สี่ถ้วยนะครับ ดูเหมือนว่าคุณจะแบบไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความรัก หรือว่าเจอคนรัก เจอคนที่มาชอบ แบบยังไม่ถูกใจนะครับ คุณก็เลยยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักนะครับ ดูเย็นชาดูแบบ เอ่อ หรือคนที่มีความรักก็เป็นคนที่ดูแล้วก็เย็นชาก็ได้นะครับ คนที่โสดก็คือยัง ยังไม่เจอคนที่ถูกใจอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไพ่ใบที่เก้า สำหรับคนโสดนะครับ คุณจะได้รับข่าวดี ได้ของขวัญ หรือของกำนัล หรือเป็นสิ่งของมีค่าก็ได้นะครับ จากคนรัก คนทางไกล ได้รับข่าวดีจากคนทางไกลก็ได้ คนต่าง ต่างเพศต่างวัยก็ได้นะครับ หรือเป็นคนรักเก่าก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่ก็ได้รับสิ่งดีๆจากคนรักนะครับ คนมีคู่ก็อาจจะเป็นคนรักที่มีอายุห่างกันก็ได้นะครับ สามถึงห้า ปี แล้วก็คนที่เลือกไพ่ใบที่สิบ คุณได้สิบถ้วยนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าคนโสดอยู่ก็อยากจะแบบมีความรักที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่ลูกอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะครับ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ มาฟังคลิปนี้ก็แปลว่าที่เลือกใบนี้นะครับ ก็แปลว่าคุณมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกนะครับ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุข แฮปปี้มากๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ